สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะร้าน KidsCastle นะคะ มาแนะนำรถแบตเตอรี่นะคะรถขาไถการ์ตูนตำรวจนะ รุ่นนี้นะคะจะมี2สีนะคะ สีชมพูกับสีฟ้านะคะ วันนี้ขอนำเสนอเป็นสีชมพูแล้วกันนะคะหวานๆเนาะอันนี้นะคะมีทั้งหมด3มอเตอร์นะคะ1แบตนะคะ ตัวนี้นะคะมีสาย belt ให้แบบนี้นะ เปิดสวิตช์ตรงนี้นะคะ มีเสียงมีไฟนะคะ เสียบ USB ได้นะคะ เร่งเสียงได้นะคะ เบาเสียงได้นะคะ
In winter, the ant and the dove.
มีถาดวางแก้วน้ำให้น้องด้วยนะคะ
An ant went to the pond to drink water,
ตรงที่กั้นกันตกนะคะ
but
มีตัวล็อกนะ คะสามารถถอดออกได้นะคะ
fell into the pond by accident.
ด้ามเข็นนะคะ จะเป็นแบบนี้นะ
As he climbed
ล้อนะคะ ด้านล่างนะคะ จะเป็นตัวล้อแบบนี้นะคะ หมุน 360 องศานะคะ สามารถโยกได้นะคะ ตัวกดโยกจะ อยู่ตรงนี้นะคะ
the ant climbed on the leaf and safely swam back to shore. 3 days later, when a dove was taking a rest on a branch, a bird catcher spotted
ใช้วิธีการโยกที่มือนะคะ
dove
เดินหน้าหรือถอยหลังนะคะ
and was ready to shoot the dove. At that time, the ant found the dove was in danger. Quickly ran to the bird catcher and bit him. Ouch! The man yelled out of pain. The dove heard his voice and flew away quickly.
ที่ชาร์จแบตจะอยู่ตรงนี้นะคะ
He left. The ant happily said, "Now I repay you for saving my life."